ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพามาชมเครื่องโรยขี้ไก่และปุ๋ยคอกอื่นๆนะครับ ของทางบริษัทโบ้พัฒนาการเกษตรของเรานะครับวันนี้จะพามาชมว่ามีกี่รุ่นนะครับและแต่ละรุ่นใช้กับรถไถขนาดไหนบ้างนะครับเชิญชมทางนี้ครับ อันนี้รถไถขนาดกลางนะครับ รถไถขนาดกลางตั้งแต่ห้าสิบแรงลงมาเนี่ย จะเป็นใช้ไซส์เล็กนะครับ เครื่องไซส์เล็กนะครับจะตักได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า คิวนะครับ ระบบ ขับเคลื่อนของเขาทุกรุ่นนะครับจะเป็นขับเคลื่อนโดยมอเตอร์ไฮดรอลิก ข้อดีคือมันจะหมุนได้สองทิศทางนะครับ ส่วนตัวนี้จะมีตัวกวนอยู่ข้างในนะครับทุกรุ่นของเราจะมีชุดกวนให้หมดนะครับ เนื่องจากว่าถ้าไปเจอขี้ไก่เปียกหรือว่าขี้ไก่แผ่นนะครับถ้าไม่มีชุดสับนี่ก็อาจจะทำให้ลงลำบากครับ อ่าอันนี้รุ่นเล็กนะครับขนาดรถไถห้าสิบลงมานะครับ จนถึงสี่สิบแรงนะครับถ้าเป็นคูโบต้าก็จะทำสีส้มหรือว่าลูกค้าจะสั่งเองได้เลยนะครับชอบสีอะไรส่วนนี้ครับรุ่นใหญ่ ไซส์รถไถฟอร์ดหรือคูโบต้ารุ่น เอ็ม นะครับต้องเล่นรุ่นนี้ครับ มันต่างกันยังไงครับรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่แน่นอนครับขนาด ขนาดเขาจะใหญ่กว่าตัวนี้จะได้สองคิวกว่านะครับตักทีเดียวกระบอกไฮดรอลิกของเขาจะเป็นกระบอกคู่ละตัวนี้เนื่องจากว่าต้องใช้แรงดึงมหาศาลในการตักให้เต็มบุ้งกีของเขา โครงสร้างเขาก็จะเป็นโครงสร้างใหญ่นะครับ ตัวนี้โครงสร้างนี่รับประกันเลยครับไม่มีหักนะครับตัวนี้ ใช้เหล็กหนานะครับ เครื่องโรยขี้ไก่ของเราเนี่ยจะสามารถปรับลิ้นให้ลงเป็นช่องได้นะครับจะมีลิ้นปรับอยู่ข้างล่างนะครับไอ้ตรงนี้เวลาไปส่งเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ลูกค้าฟังอีกทีนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นรุ่นเล็กเหมือนกันนะครับแต่สีใส่รถไถนิวฮอลแลนด์รุ่น ขนาดกลางนะครับเราก็จะทำสีให้เหมือนกับตัวรถนะครับหรือว่าลูกค้าจะชอบสี ยังไงก็สั่งเราได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับว่าการหมุนในสองทิศทางมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญ อ่า driver นะครับมิสเตอร์จอร์จนะครับ test นะครับว่ามันทำงานยังไงเครื่องโรยขี้ไก่เนี่ย อ่า นะครับยกหาง อ่า ตัก หมุนได้สองทิศทางนะครับ อ่าหมุนสวนทาง ทำไมต้องทำให้มันหมุนได้สองทิศทางครับเพราะว่า ถ้าหมุนทางเดียวเนี่ยมันจะเกิดการขี้ไก่ลงไม่หมดครับ มันจะไปเหลืออยู่ตามมุมเราก็เลยต้องหมุนสวนกับทางอีกทางหนึ่งเพื่อให้มันลงจนหมดครับผม อ่าเดี๋ยวลองใช้งานจริงตักอันนี้จะเป็น ที่หม้อกรองอ่าเค้กโรงงานน้ำตาลนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะลองตักดูนะครับว่ากำลังตักของรุ่นเล็กเนี่ยกระบอกใหญ่ของเราที่สั่งมาพิเศษเนี่ยจะตักได้ดีไหม ลุยเลยครับผม ไม่พอใจเราก็จะตักซ้ำอีกรอบนะครับ จนกว่าเราจะได้ นะครับ สังเกตดูนะครับก็กระบอกไฮดรอลิกก็ยังสามารถตักได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นปุ๋ยคอกที่หนักมาก แล้วก็เป็นปุ๋ยคอกที่เหนียวมากๆนะครับผม เราจะไปโรยกันให้ดูครับ โรยแล้ว ถ้าเราอยากให้มันลงหนานะครับเราก็ ขับที่รอบ รอบเครื่องแรงๆนะครับหรือแล้วก็ใส่เกียร์ต่ำๆให้รถไถมันเคลื่อนที่ช้าๆ หมุนกลับด้านแล้วครับทีนี้อ่าเทสหมุนกลับด้าน